เจ๊ไปไหนอีกแล้วเนี่ย เจ๊
อยู่นี่ วันนี้เจ๊จะมาเสนอตู้คาร์โก้ไฟเบอร์ กระบะพื้นเรียบ ความสูง2เมตร10เซนติเมตรมีไฟด้านบนหลังคามาให้ ความกว้าง1เมตร75เซนติเมตรพร้อมใช้ ความลึก2เมตร40เซนติเมตรบรรทุกของได้เยอะๆมากมาย กระบะพื้นเรียบตอบโจทย์ในการใช้งาน ใครที่กำลังตามหารถเอาไว้สำหรับขนส่งสินค้าขนส่งเฟอร์นิเจอร์ จัดกระบะพื้นเรียบ D-Max 1.9 Blue Power คันนี้ไปได้เลยจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยกับกระบะตอนเดียวตู้บรรทุกพร้อมใช้งานแผงประตูสวยใหม่ พวงมาลัย power วิทยุแท้เดิมจากโรงงาน เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ภายในเป็นเบาะหนังสวยๆ ห้องเครื่องสวยเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ คานหน้าเดิมๆ แก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงเดิมทุกอย่าง เครื่องยนต์แห้งๆ 1,900 ซีซี 150 แรงม้ากับ Blue Power ที่มาพร้อมความประหยัด สร้างรายได้ได้ทุกวันกับตู้ cargo box Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า ผ่อนอยู่ใน rate เบาๆ 5 ใบเทาตลอดอายุสัญญา ตัดเงินสด 269,000 บาทเท่านั้น ใครที่กำลังตามหารถกระบะพื้นเรียบตู้คาร์โก้ จัดคันนี้ไปได้เลย รถมือสองที่มีหนังสือรับรองรับประกันและการันตีให้ ได้ตู้ cargo box เอาไว้ใช้งานสร้างรายได้ได้ทุกวัน กับที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ความประหยัดและเครื่องเกียร์ทนทานจัด D-Max 1.9 คันนี้ไปได้เลย เราพบกันนะคะ